สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2566 ครับ ครับผมกามาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับผมช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยตอนบนของเรานะครับ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ลมกระโชกแรง และก็ลูกเห็บตกบางแห่งนะครับ รวมไปถึงนะครับ อาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับระมัดระวังนะครับ อันตรายจากพายุฤดูร้อนนะครับ โดยเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงนะครับ ทั้งนี้นะครับเนื่องจากนะครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับ ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทะเลจีนใต้นะครับ ในขณะที่นะครับประเทศไทยตอนบนเฮานะครับ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ ประกอบกับลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นนะครับ จากทะเลอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามานะครับ ปกคลุมบริเวณภาคประเทศไทยตอนบนนะครับ มีกำลังแรงขึ้นนะครับผม ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับค่อนข้างที่สิมีเมฆชั้นบนนะครับ ปกคลุมเป็นส่วนหลายนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีแดดส่องผ่านลงมาได้นะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ของชัยภูมิเล็กน้อยบางส่วนนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ตอนนี้ยังบ่พบกลุ่มฝนนะครับ ผมก็คาดการณ์ว่าสิตกช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ช่วงค่ำนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ให้มีอากาศร้อนนะครับ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ มีลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็มีโอกาสเกิดลูกเห็บตกบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดในเวลากลางวันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 34-37 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสนะครับผม ครับสำหรับแจ้งเตือนภัยนะครับสำหรับภาคอีสานของเรานะครับ พื้นที่เฝ้าระมัดระวังเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็สิมีบึงกาฬ หนองคายนะครับ สกลนคร นครพนมนะครับรวมไปถึงมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานีนะครับ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมานะครับ แล้วก็มีชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดเลยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนนะครับผม เริ่มมีอาการเป็นไข้ก็กินยารัดไว้เด้อครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่